주사의 던질 순서를 정합니다. 선이에요. 제일 먼저 시작하세요.
Nice มาแล้วครับผมน้องเฮโรของเรา ซึ่งเป็นคนที่ปิดด้วยเพชรด้วยนะครับผมมีหมวกป้องกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ น่ารักจังเลยเนี่ย จี้บัวของน้องอ่ะแล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผม โอเค12ครับแล้วก็ ผลักน้ำมาตรงนี้ครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราเจอน้องพริวนะครับผม เกมจะเด้งทำไมเนี่ย ไม่ น้องพิวโกงผม เกมผมเด้ง ทำไมผมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมกันดีอยู่หรือ ไม่ยุติธรรมอยู่ๆผมก็มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน นี่เหรอ นพนภาไม่ใช่ นี่เหรอคือการอวย ตัวใหม่ เนี่ยแล้วน้องก็ฉีดน้ำมาตรงนี้น้องก็แย่สิครับผม อ๋อไม่ฉีดด้วย ก็ โอ้ย เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บมาก โอ้ อย่าบอกนะว่าจะก่อสร้างตรงเนี้ยแล้วก็ย้ายมาตรงเนี้ยแล้วก็มาตรงเนี้ยแล้วก็วีกอ่ะ เฮ้ย เราแทบจะไม่มีที่ก่อสร้างด้วยซ้ำ เนี่ยเลื่อนมาแล้ว แล้วไปกันตัวเองทำไมเนี่ย
11.
11ไม่เข้าใจกันตัวเองทำไม อ๋อไม่ จบเทิร์นเขาตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสิ่งของเขาแล้วว่า
방어 카드를 사용할까요? 방어 카드 사용.
ใช่ไหม
수고.
ผู้ชนะง่ายจังวะ ง่ายจัง แต่เมื่อกี้แพ้เพราะว่าทำไมเพราะว่าเกมขีดไง ไม่เกี่ยวกับลุงนะ เจออีกแล้ว ทำไมล่ะทำไมเราเจอน้องบ่อย อ๋อเป็นตัวละครธรรมดานะครับผม ไม่ถูกปลุกด้วย ถ้ายังแพ้อีกนะ ตัวละครธรรมดาจะไม่มีความสามารถในการที่จะก่อสร้างแล้ววาร์ปนะครับผม ไม่มีแค่นี้อย่างอื่นมีหมดปาระเบิดมีหมด ซึ่ง ถ้าเกิดว่ายังแพ้อีกนะ ก็คงไม่แล้วนะครับผม ไม่แพ้หรอกไม่รอด ก็แค่เกิดว่าเกมมันอวยอะเนาะอ๋อลุงจะขอดูหน่อยว่า อัตรามันจะสักกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับผม น่าจะน้อยแหละเพราะว่าลุงก่อสร้างแลนด์ไปตั้ง2ที่แล้ว เมืองผุดไอ ทานน้ำแข็งยังไม่ติดเลยทานน้ำแข็ง30 เปอร์เองหรอ40ฮะ40ออกเลยเหรอ เฮ้ยแต่สวยนะ มีอะไรไม่รู้อยู่ด้วยอ่ะ ซูมดูก็ไม่ได้ โอเค แล้วก็ อ่ะตรงนี้ก็แล้วกันเมืองแพงดี โดนเบิร์นเงินก็จบแล้วไหม ถึงบอกไงว่าให้หา ที่เป็นเพชรเราจะได้มีออฟ ฟิกในการกันขโมยเงิน โดนไปอีกคูณ64แล้วนะมีมะนาวเน่าด้วย เมืองอย่างแพง รู้สึกถึงชัยชนะถึงแม้จะเป็นตัวละครธรรมดาก็เถอะ ลุงกลับมาแข็งแกร่งแล้ว ความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นมา 100% ตัวเยี่ยม คอสตูมคอสใจก็มา ถามจริง นี่แล้วก็มาเล่นตัวที่แพ้ทางซะด้วย เราจะมาวิกก่อนก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราก่อสร้างปุ๊บอะ น้องก็จะผุดน้ำแข็งเลยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยาก ปิ้ง แล้วก็ เด้งเหรอ ดึง เอ๊ะเดี๋ยวนะ เหมือนลุงเคย remember that ว่า มันมีวิธีเล่นอยู่อะ ขอนึกก่อนแป๊บนึง นึกแป๊บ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 เออแล้วจะไปกลัวอะไรปะ ก็เนี่ย เออ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันก็ต้องคำนวณดีๆป่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ถ้าเกิดว่าเราพ่นน้ำมาตรงนี้ เขานั้นไซ จะไม่มีสิทธิ์ที่จะก่อสร้างแถวนี้ ใช่หรือไม่ ถ้าเกิดมั่งเป็นแบบนั้นแล้วไซ ก็รออีกหนึ่งเทิงไปเลยสิครับผม ลืมดูว่าเขามีกันวิกหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้แหละว่าเขามีไหม ถ้ามีล่ะ ดูก็ได้โอ้ยมีด้วยอ่ะ มีแล้วไงอ่ะมีก็มีไปดิ ไม่ใช่จะกลัว ไป เออ
랜드마크
กันวิแล้วไง เรายืนไปเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ให้น้องเขาทอยพลาดไป
2
โอเค
랜드마크
แล้วก็เลื่อนเหรอ
포춘 카드.
ทำไมต้องเลื่อนไปอยู่แถวนู้นด้วยอ่ะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
더블 2
เลื่อนเหรอไปอยู่ข้างหลังเหรอ อ๋อพออีกรอบนี่ว่า อุ้ยถ้าเกิดว่า ulti ของน้องออกตลอดอะ ulti อะไรถ้าเกิดว่า skill ของ costume น้องออกตลอดอะ ก็ชนะแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
포춘 카드.
เฮ้ย วาซ่า
My turn.
เฮ้ย ขอโทษด้วยนะแต่มันไม่ออก
더블
รู้ซะ ว่าเน็ตมาเบิลอ่ะเขารักใคร เขารักอีกาอย่างผมครับ เขาไม่ได้ว่ารักแมวอย่างคุณ นี่เนี่ย จบ เรานี่มันเก่งจริง พอได้ยิบละจบแยก